คาวตอง ผักคาวตองพี่น้อง ใบบักใหญ่บักใหญ่ นี่ ยิ่งเด็ดยิ่งใบใหญ่ยิ่งสวย ผักคาวตองนี่ กินกับอันลาบก้อย ตัดคาวดี อันนี้ก็สิปลูกใหม่ ปลูกใหม่เด้อนี่เด้อนี่ ใบงามคัก ปลูกไว้กินกับอันลาบกับก้อยกับขนมจีนเข้ากันดี
ไม่ได้